บนเกาะแห่งนี้แผนก HR ไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณ
We're not in the office anymore. You are stuck with an awful boss, just like I was. Although I'm betting I am a much nicer boss than you ever would have been, except for maybe this part.
SendHelp โปรดส่งใครมาช่วยฉันที
I'm going to be frank with you. You are smart. I know that you are great with numbers, but I just don't think you got it.
You're joking?
20th Century Studio ขอท้าคนจิตแข็ง สัมผัสภาพยนตร์ระทึกขวัญปั่นประสาท จากผู้กำกับระดับตำนาน แซม เรมี่ ปีศาจจอมซนแห่งฮอลลีวูดผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ผีอมตะ The Evil Dead หวนคืนสู่ความคลั่งในรอบ 17 ปี หลังกระชากคนดูไปลงหลุมใน Drag Me to Hell
Soon it will be you who comes begging to me.
ปีนี้เขายังคงกลับมาเล่นสนุกกับความตายในแบบที่สุดโต่ง
Earth to Linda.
Oh.
Still working on the company report?
I finished that last week. I'm right behind you.
Oh, no, they shrunk it down to a smaller group. But don't worry, they'll know who did the heavy lifting.
พบกับเรื่องราวของลินดาลิดเดิลมดงานสายกลยุทธ์ที่ทำงานถวายหัวให้บริษัทมานานนับ10 ปี
I am next in line for VP.
เธอเก่ง เธอฉลาด แต่เธอก็มีความเพี้ยนในแบบที่คนปกติเข้าไม่ถึง ชอบคุยกับนก อ่านคำคมสร้างแรงบันดาลใจ และยังคลั่งไคล้ในรายการ Survivor
I want to be the next survivor!
ชีวิตเธอเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นเลว เมื่อแบรดลีย์เพสตัน ลูกชายเจ้าของบริษัทอีโก้ทะลุเพดาน ก้าวขึ้นมารับตำแหน่ง CEO คนใหม่
As an executive, I see no value in you. Does that make sense?
What?
เธอโดนเหล่าชายแท้ดูถูกสารพัด แถมยังใช้ข้ออ้างสั่วๆเด้งเธอไปอยู่ออฟฟิศสาขาเมืองไทย แต่แล้วระหว่างบินตรงไปกรุงเทพ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็มาถึง
Take your seats if you're a little bitch. <laughs>
ทุกคนบนเครื่องตายยกลำ เหลือเพียงแต่ลินดา และแบรดลีย์ในสภาพเจ็บหนัก ติดเกาะร้างห่างไกลโลกศรีวิไล
Look who's joined the land of the living.
เมื่อไร้ซึ่งกฎขององค์กร ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป จากคนที่เคยมีอำนาจล้นมือ ต้องกลายเป็นเบี้ยล่าง ส่วนคนที่เคยถูกมองว่าเพี้ยน กลับค้นพบสวงสวรรค์แห่งใหม่
But getting us out of here, that should be your focus, not being Susie Homemaker over here.
What did you just say to me?
Let's not forget, I'm your boss. You work for me.
We're not in the office anymore, Bradley.
ท่ามกลางความเร่าร้อนและความบ้าคลั่งที่ทวีคูณ เราจะได้เห็นว่าระหว่างธรรมชาติที่โหดร้าย กับมนุษย์ที่เก็บกดความแค้นมานานแสนนาน อะไรจะน่าสยดสยองกว่ากัน และใครจะเป็นฝ่ายได้ออกจากเกาะแห่งนี้ แบบมีลมหายใจ
Are you gonna hunt a boar? Linda from accounting?
Strategy and planning, actually.
And action.
I really like the what if aspect of the movie. What if a woman that at work was cheated?
And I've received complaints about you.
Complaints?
Noxious odors.
หลังพักเบรกจากการทำหนังสยองขวัญมานานหลายปี พอมอบรสชาติความสนุกแบบถึงพริกถึงขิงให้หนังซูเปอร์ฮีโร่มาเวลถึง 2 ยุค 2 สมัย ต่อมความเพี้ยนของแซมเรมี่ถูกกระตุ้นขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เขาได้อ่านบทภาพยนตร์จากเดเมียนแชนนอนและมาร์คสวิฟคู่หูนักเขียนบทจากหนังสือวันนรกแตกเฟรดดี้ vs เจสันที่หยิบเอาหนังคนติดเกาะอย่าง Cast Away มาชนกับหนังคนติดเตียงเคียงสยอง Misery จนได้บทหนังสุดเพี้ยน ที่แม้แต่เจ้าพ่อหนังโหดยังต้องออกปากชมว่าโคตรสุดโต่งแถมยังเต็มไปด้วย DNA ของแซมเรมี่ ต่างแค่ครั้งนี้ ไม่มีภูตผีสติคลั่ง มีแต่เหล่าคนสติแตก
It's got all of Sam's great qualities to it, particularly the dark humor.
เรเชลแม็กอดัมส์ตัวแม่สายวีนจาก Mean Girls เตรียมปะทะกับดีแลนโอไบรอัน หนุ่มมาเท่จาก The Maze Runner นอกจากจะต้องกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบนจอแล้ว ทั้งคู่ยังต้องเตรียมใจ สัมผัสประสบการณ์การออกกอง แบบ The Sam Raimi Experience ที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ว่าสุดเพี้ยน กับหลากวีรกรรมความสน ที่ทั้งฮาและกลายเป็นลายเซ็น
It's a rite of passage for an actor to have Sam Raimi throw blood in your face.
จะมีกันสักกี่กองที่ผู้กำกับเป็นคนลงมือสาดของเสีย ทั้งอ้วกและเลือดปลอม ใส่หน้านักแสดง
It's just a job I feel I have to do because no one does it as well as me.
และยังไม่นับการหยิบกิ่งไม้มาจิ้มทิ่มแทง เพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณดิบให้ออกมาบนจอ
No one does it like Sam Raimi.
<laughs>
นอกจากนี้ยังมีฉากแอคชั่นสุดเดือดด้วยจอห์นวอลตัน ผู้กำกับคิวบู๊จาก Mad Max Fury Road ดีไซน์ฉากต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความดิบเถื่อน เหมือนคนบ้านๆที่โยนทิ้งความเป็นคน เหลือแต่ความบ้าคลั่งดังสัตว์ร้าย
You ever hunt? I think I like it.
รวมด้วยนักแสดงไทยตัว secret อย่างเอกธเนศวรากุลนุเคราะห์ หัวแถวด้านการแสดงจากซีรีส์สงครามส่งด่วน นักแสดงไทยเพียงหนึ่งเดียวกับหนึ่งบทปริศนา อีกหนึ่งความลุ้นที่พลาดไม่ได้ในโรงภาพยนตร์
เป็นคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พร้อมช่วยเหลือผู้คนโดยเฉพาะชาวต่างชาติ
You do know you would have died out there.
Yeah, how do you think that would have worked out for you?
ในส่วนของ location เกาะร้าง แทบทั้งหมดถ่ายทำในประเทศไทย พร้อมทีมงานไทยฝีมือระดับโลก อย่าง Indochina Production ฝ่าขึ้นไปบันทึกภาพการเอาตัวรอด บนเกาะห้อง จังหวัดกระบี่ ให้ทีมงานและนักแสดงได้สัมผัสไอแดด ทรายที่ร้อนระอุ และเหงื่อตกกันของจริง ถ่ายทอดภาพนรกสีเขียว ผ่านเลนส์ของบิลโพบผู้กำกับภาพคู่บุญของแซม ตั้งแต่สมัย Army of Darkness ลากยาวมาจนถึงไตรภาค Spider-Man โดยเรื่องนี้ถือเป็นครั้งแรกของเขา ที่ได้ถ่ายทำหนังระทึกขวัญเลือดสาดแบบเต็มเบอร์ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมอันน่าทึ่งของเมืองไทย ให้กลายเป็นดินแดนสุดอันตราย ตอกย้ำว่าเกาะสวยแค่ไหนก็ไม่ช่วย ถ้าคนที่อยู่ด้วยคือฝันร้าย
How valuable to the company am I now? No help is coming. This is how things are now. Don't ever mistake my kindness for weakness.
SendHelp โปรดส่งใครมาช่วยฉันที 29 มกราคม ในโรงภาพยนตร์
I don't think we should ever leave here.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราเนี่ยครับว่า คุณเคยต้องเผชิญหน้ากับเจ้านายเฮงซวยไหม หากคุณชอบหนังระทึกขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง จิตหลุดกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย